สวัสดีค่ะ ช่องนี้เป็นการทำนายดวงชะตาราศี ด้วยไพ่ทาโร่ หรือ tarot card เป็นการทำนายแบบตะวันตก โดยแบ่งตามราศีของศาสตร์ตะวันตก คำชี้แจง การทำนายหรือการอ่านไพ่ทาโร่ tarot card ตามราศีของศาสตร์ตะวันตกหรือศาสตร์สากล โดยชุด Rider Waite Tarot เพื่อเป็นแนวทางหรือแก้ปัญหาอุปสรรค ในการดำเนินชีวิต หรือเพื่อความเพลิดเพลิน อย่างมงาย อย่าคิดมาก ทุกท่านมีทางเลือกในชีวิตของตนเอง ราศีสิงห์ Leo ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม ถึง ยี่สิบสาม สิงหาคม เป็นการทำนายระหว่างวันที่ สิบหก ถึง สามสิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไพ่ที่ได้ The Chariot สี่เหรียญ เด็กถือดาบ Strength สองถ้วย Death สี่ดาบ หกดาบ ราชินีถือไม้เท้า The Tower ช่วงนี้ค่อนข้างอาจจะเป็นช่วงจะต้องมีการพัฒนาความรู้ด้านใหม่ๆ โดยเฉพาะทางด้านที่อาจจะไม่คุ้นเคย หรืออาจจะไม่ถนัด หรืออาจจะเป็นทางด้านภาษา ไม่ว่าจะเป็นในด้านการพูดการสื่อสาร ทั้งปฏิกิริยาทางร่างกายหรือ เอ่อคำพูดคำจา หรืออาจจะต้องมีการ เอ่อพัฒนาหรือ มีการวิเคราะห์ หรืออาจจะพยายาม เอ่อมีการลดในเรื่องของความใจร้อน อาจจะต้องมีสมาธิเพิ่มมากยิ่งขึ้น แล้วก็อาจจะต้องมองโลกในแง่ดีมากยิ่งขึ้นด้วย การเรียนการศึกษา ก็ค่อนข้างจะเป็นสาขาวิชาคณะสายอาชีพที่อาจจะมีในเรื่องของภาษาวัฒนธรรม ที่แตกต่างกันเข้ามาเกี่ยวข้อง หรืออาจจะเป็นสถานศึกษา หรือสถาบันการศึกษาที่ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงระดับอินเตอร์ระดับนานาชาติ หรืออาจจะเน้นในเรื่องของภาษามาก อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างจะสูงค่อนข้างเยอะ หรือมีกิจกรรมค่อนข้างจะเยอะ อาจจะมีออกค่ายด้วย หรืออาจจะส่งไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในเรื่องของวัฒนธรรมภาษา แล้วก็อาจจะต้องมีการฝึกงานหรือมีการศึกษาหาความรู้เพิ่มขึ้น หรือมีการฝึกประสบการณ์ เพื่อที่จะให้เกิด เอ่อ ความรู้หรือประสบการณ์มากยิ่งขึ้นนำมาปรับใช้ได้ แล้วก็อาจจะต้อง เอ่อ ฝึกความอดทน ฝึกการตัดสินใจ ฝึกความคิด ก็อาจจะเป็นสาขาวิชาคณะสายอาชีพหรือสถาบันที่ค่อนข้างที่จะต้อง เอ่อ มีความเพียรพยายาม แล้วก็มีความอดทน แล้วก็ต้องมีการวิเคราะห์ค่อนข้างจะสูง สาขาวิชาคณะสายอาชีพที่เกี่ยวข้อง หรืออาจจะเรียนหรือศึกษาอยู่ณปัจจุบันและจะเลือกเรียนหรือศึกษาในอนาคต วิทยาศาสตร์ การเงิน การบัญชี บริหารธุรกิจและการบัญชี มนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์ ภาษาศาสตร์ สถาปัตยกรรมศาสตร์ ศิลปกรรมศาสตร์ นิเทศศาสตร์ วารสารศาสตร์ ระบบสารสนเทศ สารสนเทศ เทคโนโลยี เทคโนโลยีสารสนเทศ ไอที หรืออาจจะเป็นวิทยาศาสตร์สุขภาพ การงานอาชีพ งานก็ค่อนข้างจะต้องอยู่กับหลากหลายภาษาหลากหลายวัฒนธรรมหรือคนหลากหลายสังคม ที่ค่อนข้างอาจจะต้องมีการต่างคนต่างตัดสินใจ หรืออาจจะมีภูมิความรู้ที่จะต้องมีการพินิจพิเคราะห์พิจารณาอย่างละเอียดถี่ถ้วน บางครั้งบางทีก็อาจจะ มีกฎข้อตายตัวที่เขาบังคับอยู่แล้วว่าจะต้องปฏิบัติตามทำนอกลู่นอกทางไม่ได้ ถ้าเกิดว่าเกิดข้อผิดพลาดขึ้นมาก็อาจจะเป็นปัญหาเพราะว่า มีเอ่อระเบียบข้อบังคับหรือมีกฎอะไรที่เข้ามาตรวจสอบ หรือเป็นตัวบังคับให้ใช้ตาม การงานอาชีพที่เกี่ยวข้องหรืออาจจะทำอยู่ณปัจจุบันและจะเลือกทำในอนาคต นักแปลภาษาล่ามไกด์ นักการเงินนักการธนาคาร เอ่อ นักฟ้อนนักรำนักร้องดาราศิลปินที่อาจจะยังไม่ค่อยมีชื่อเสียงสักเท่าไหร่ หรืออาจจะเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ที่ทำงานด้านสายวงการบันเทิงแต่เพิ่งจะเริ่ม หรืออาจจะเป็น พนักงานเจ้าหน้าที่ที่ทำงานในบริษัทห้างร้านที่อาจจะมีหลากหลายภาษาหลากหลายวัฒนธรรมหรือเจ้าของเป็นต่างชาติหรือผู้ร่วมหุ้นเป็นต่างชาติ หรืออาจจะต้องมีการ เอ่อทำงานที่แบบถูกส่งไปฝึกงานไปเรียนรู้งานเพิ่มเติม นะต่างจังหวัดหรือต่างประเทศหรือสาขาแฟรนไชส์ หรืออาจจะเป็น เอ่อนักวิเคราะห์ นักเก็บค่าสถิติ หรืออาจจะเป็นนักปรุงยาที่เป็นทั้งแผนโบราณและแผนปัจจุบัน หรือนักเภสัชกร หรืออาจจะเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ที่มีความรู้ทางด้านการแพทย์การยา การปรุงยาที่ทำงานใน เอ่อ โรงงานอุตสาหกรรมที่ผลิตเกี่ยวกับเครื่องสำอาง เวชภัณฑ์ หรืออาจจะเป็น เอ่อ พนักงานเจ้าหน้าที่ที่ทำงานในห้องแลบ ของโรงพยาบาลหรือในสถานที่ที่เกี่ยวกับการบำบัดรักษา การเงินเงินรายได้รายรับส่วนใหญ่จะได้รับประจำเป็นเงินประจำเป็นรายได้ประจำ ก็ส่วนใหญ่แล้วก็อาจจะไม่ค่อยเพียงพอกับการใช้จ่าย แต่ว่าอาจจะเป็นคนค่อนข้างที่จะตระหนี่ถี่เหนียวหรือประหยัดมัธยัสถ์ แต่ก็อาจจะหนีไม่พ้นในเรื่องของค่าใช้จ่ายจุกจิก อาจจะประเภทที่ เอ่อ ซื้อของจุกจิก หรือของจำเป็นอาจจะไม่ได้รายเดือนเป็นรายวันประเภทของกินหรือของใช้อะไรที่ เกิดเหตุความจำเป็นที่จะต้องซื้อขึ้นมา หรืออาจจะไปกับเพื่อนหรือว่าไปกับใครแล้วจำเป็นจะต้องจ่าย ก็คืออาจจะต้องแชร์กันหารกัน ควรจะต้องวางแผนการใช้จ่ายวางแผนการเก็บเงินเอาไว้บ้าง ในส่วนของโชคลาภ ไม่มีโชคจากการเสี่ยง ไม่มีโชคจากการลงทุน ไม่ควรจะเสี่ยงโชค ไม่ควรจะลงทุน แล้วก็ไม่ควรที่จะปล่อยกู้ ไม่ควรจะกู้ยืมเงินใครด้วย อาจจะเกิดปัญหาตามมา สุขภาพ สุขภาพแข็งแรงดี ไม่มีโรคประจำตัว แต่ก็ให้ระมัดระวังให้ดีในเรื่องของ เอ่อ เป็นคนที่คิดเล็กคิดน้อย คิดเยอะ หรืออาจจะแบบนิดๆหน่อยๆก็ไม่ได้ ก็คือเอามาเครียดมาคิด แล้วก็แสดงออกทางสีหน้าอารมณ์แบบเก็บอารมณ์ไม่อยู่ หรือบางครั้งบางทีมันเป็นเรื่องเล็กน้อย ไม่ควรจะใส่ใจ แต่ก็เอาเก็บมาใส่ใจ บางทีมันอาจจะเกิดความเครียด ทั้งทางด้านจิตใจและร่างกายอาจจะส่งผลให้เกิดอาการสมองล้า สมองเหนื่อย หรืออาจจะเกิดอาการทางจิตได้ เพราะฉะนั้นจะต้องลดละบ้างในเรื่องของความคิดเล็กคิดน้อย อะไรก็ไม่ควรจะคาดหวังมากเกินไป บางทีอาจจะต้องค่อยๆคิดค่อยๆทำ แล้วก็ต้องเข้าใจผู้อื่น รวมทั้งจะต้องมีการปรึกษาผู้รู้หรือปรึกษาจิตเวชจิตแพทย์บ้าง หรืออาจจะไปทำงานอดิเรกอะไรที่ชอบเพื่อผ่อนคลาย ในส่วนของอุบัติเหตุ อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ อุบัติเหตุใหญ่ อุบัติเหตุในการเดินทาง ทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศ ไม่มีแต่ก็ไม่ควรจะประมาท แต่ก็อาจจะมีในเรื่องของอุบัติเหตุ เอ่อ ของระหว่างการไปเรียนหรือระหว่างการไปทำงาน อาจจะแบบว่า เอ่อ สะดุดโต๊ะ สะดุดขาโต๊ะ หรืออาจจะไปชนโต๊ะชนประตูหรือตกบันไดได้ เพราะฉะนั้นจะต้องระมัดระวังช่วงระหว่างที่ไปเรียน หรือช่วงระหว่างที่ทำงาน จะต้องระมัดระวังตัวให้ดีๆ จะได้ไม่เกิด ข้อเท้าพลิกหรือแขนหักหรือเกิดอาการเจ็บป่วยใดๆ ความรักคนโสด อาจจะพบเจอเจอ ระหว่างที่ไปงานศพ หรืออาจจะไปสถานพยาบาลหรือสถานที่ที่มีการบำบัดฟื้นฟูหรือรักษา หรืออาจจะเป็นสถานที่การศึกษาที่ เอ่อ สอนเกี่ยวกับการรักษาหรือความเป็นความตาย หรืออาจจะเป็นสถานที่ที่ฟื้นฟูทางด้านสมอง หรือทางด้านจิตใจสำหรับคนที่อาจจะมีปัญหาสุขภาพ ก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่คุณวุฒิวัยวุฒิดูเด็กกว่าหรือดูด้อยกว่า หรืออาจจะนิสัยเด็กหน้าเด็ก ค่อนข้างอาจจะเสียงดังหรือพูดตรงไปตรงมา หรืออาจจะเป็นคนที่แบบขวานผ่าซาก หรืออาจจะเป็นคนคิดน้อยพูดเยอะ หรืออาจจะเป็นคนที่ พูดโดยไม่คิดก็ได้ บางทีอาจจะมีบ้างที่ทำให้พูดแล้วรู้สึกเสียใจ ไม่พอใจ ไม่ชอบใจ หรืออาจจะเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองสูง ไม่ค่อยฟังใคร เอาแต่เหตุผลตัวเองเป็นหลักก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนใจร้อนหัวร้อนวู่วามก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนที่อยากจะทำอะไรก็ทำเลยไม่ปรึกษาใครไม่คิดก่อน ก็อาจจะต้องดูดูกันไปก่อน บางทีอาจจะสร้างปัญหาให้ก็ได้ หรืออาจจะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง หรือไม่ค่อยเข้าใจกัน หรือความแตกต่างกันค่อนข้างจะเยอะ จะต้องดูดูไปก่อนศึกษากันไปเรื่อยๆ ในส่วนของคนที่ไม่โสด ช่วงนี้อาจจะเจอเจอปัญหายุ่งยากอะไรมา หรืออาจจะมีปัญหาคาราคาซังกันมา หรืออาจจะมีปัญหาหนี้สินกันมา อาจจะแบบยุ่งวุ่นวายแต่กับเรื่องพวกนี้ตามแก้ปัญหากันอยู่ หรืออาจจะต่างคนต่างแก้ปัญหากัน แล้วก็อาจจะมีในเรื่องของการเรียนหรือการงานด้วยที่ค่อนข้างจะแบบ ทำอะไรแล้วแบบไม่ค่อยประสบผลสำเร็จสักเท่าไหร่ ช่วงนี้อาจจะต้องเป็นช่วงที่ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเยอะๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียน เรื่องงาน หรือว่าเรื่องสังคมรอบข้างหรือปัญหา เออมีปัญหากันก็ค่อยๆปรึกษาหารือช่วยกันแก้ หรืออาจจะพากันไปพบ เอ่อผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญช่วยแก้ก็ได้ แต่ช่วงนี้ก็ยังรักเข้าใจแม้ว่าบางทีอาจจะมีปัญหา ละหองละแหงกันบ้าง